สาธุ ได้สมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ลำดับต่อไปนี้ ให้เจริญภาวนาทำจิตให้สงบ นั่งให้สบาย หลับตาภาวนา พุทโธ เอาจิตยึดโยงไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ จะเป็นผู้นำชีวิตของเราให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยแห่งวัฏสงสาร ด้วยการภาวนาว่าพุทโธ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันหาประมาณมิได้ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ พุทโธ พุทโธ หายใจเข้าให้สุดหายใจออกให้สุด ทำใจสบายสบายตัดปริโภทความวิตกกังวลทั้งหลายออกไปให้หมด ดูลมหายใจไปเรื่อยๆทำใจสบายสบาย ให้จิตปลอดโปร่งหายใจเบาๆเหมือนถอนลมหายใจเบาๆถ้ากระทบยาเหนือหายใจเข้าไประคายคอก็ให้กลืนน้ำลาย พุทโธทำจิตให้สบายสงบ เพื่อให้ยาเหนือออกฤทธิ์ เพื่อให้ยาเหนือมีเดชพลังอำนาจออกฤทธิ์ขจัดสิ้นไปซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลาย โรคร้ายเคราะห์ร้ายกรรมร้าย สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย สิ่งอัปปีจันไรทั้งหลายให้วินาศสิ้นไป ถอนพิษออกไปให้หมดจากร่างกายขันธ์ห้ากายสังขารของข้าพเจ้าทั้งหลาย พุทโธไปเรื่อยๆข้าพเจ้าทั้งหลายขออาราธนาบารมีของสมเด็จองค์ปฐม บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนพรหมทั้งหมดเทวดาทั้งหมด ที่รักษาข้าพเจ้า และที่ อยู่ทั่วพิภพสากลจักรวาลขอทุกๆพระองค์จงมาโมทนาสาธุการ ในบุญกิริยาวัตถุทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ด้วยการสร้างฐานสมเด็จองค์ปฐม ร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก7พระองค์28พระองค์ ให้ทานแก่คนทุกข์ยากก็ดี หรือปล่อยชีวิตสัตว์ให้รอดพ้นจากความตายก็ดี ด้วยเดชแห่งบุญนี้ขอทุกๆพระองค์เทพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว ตลอดจนเจ้าของหยุกเจ้าของยาพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลาย จงมาโมทนาได้สะด้วยส่วนแห่งบุญอันที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนี้ ขอให้ได้รับบุญเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับเช่นเดียวกันจงทุกประการ และขอจงเมตตาสงเคราะห์ให้ฤทธิ์ยาเหนือนี้มีเดชอำนาจพลัง เมื่อหายใจเข้าไปก็ดีกระทบผิวหนังก็ดี ขอให้มีฤทธิ์มีเดชอำนาจขับพิษภัยทั้งหลาย แบคทีเรียก็ดี ไวรัสก็ดี เชื้อร้ายของโรคร้ายก็ดีทั้งหลาย ที่เกาะกินร่างกายทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ขอให้มันออกไปให้หมดวินาศสิ้นอย่าได้กลับเข้ามาอีก นับแต่นี้ไปขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ให้อยู่ดีมีสุข ฐานะสูงใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้น ให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่เมืองแก้วมหานฤพาน แดนเอกันตะบรมสุขทุกแม้แต่น้อยนิดไม่มีที่พระนิพพาน ณกาลบัดเดี๋ยวนี้ไปตลอดสิ้นกาลนานเทิน พุทโธ ทำใจสบายสบาย ให้ฤทธิ์ยาเหนือมีพลังอำนาจ เมื่อเราหายใจเข้าไป หรือกระทบผิวหนัง เพื่อให้ความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวทั้งหลาย ไม่สบายกายไม่สบายใจทั้งหลายวินาศสิ้นไป ให้พิษร้ายทั้งหมดออกไปให้หมดสิ้น พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา พุทธังดับทุกข์ธัมมังดับทุกข์สังฆังดับทุกข์ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ ขอให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายโรคร้ายทั้งหลาย ให้วินาศสิ้น โอมสวหะโอมสวาโหมโอมสวาหายะ สาธุสาธุนะโมพุทธายะนะมะพะทะ พุทโธ หายใจไปเรื่อยๆพุทโธไปเรื่อยๆ พุทโธไปเรื่อยๆ เพื่อให้ฤทธิ์ยาเหนือมีพลังอำนาจ นับแต่นี้ไปจะได้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีอายุมั่นขวัญยืน ไปเรื่อยๆด้วยการภาวนาว่าพุทโธไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ยินสัญญาณ ระฆังบอกหมดเวลา